สวัสดีครับผม พามาเบิ่งสวนต่อเนื่องนะครับผมหลังจากที่ปลูกไว้แล้วนะครับผมจะเห็นว่า อ่าบักเขือเทศเฮานะฮะ ได้จับผอก จับผลจับนั่นจับนี่นะครับผม ปลูกตัวนี้อาทิตย์ที่สี่แล้วนะครับผมเป็นอาทิตย์ที่สี่นะครับผม ที่ปลูกไว้นะฮะตอนนั้นต้นน้อยๆนะฮะตอนนี้เริ่ม เริ่มจะท่วมต้นหมักสีดาหมักฝรั่งแล้วนะครับ นี่แหละครับผมเป็นสวนที่เราเฮ็ดไว้นะครับผม ปลูก กับต้นไม้ชนิดอื่นนะครับผมเพราะว่าพืชพวกนี้เป็นพืชระยะสั้นนะครับผม เป็นพืชระยะสั้นนะฮะสามารถที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับผม เพื่อเป็นการที่จะอย่ามันล่มผมก็เลยเสียบไม้แล้วก็มัดไว้นะครับผม เสียบไม้มัดไว้นะครับ ดอกเขาก็จะออก เยอะมากครับผมฮะ ที่ออกเยอะเพราะผมต้องตัดใบทิ่มนะครับผมฮะ จะเป็นใบต่างๆนะครับพวกใบที่ ที่หนาเกินไปนะฮะมันก็จะซอยให้ ซอยให้มะเขือเทศเฮานะครับผมได้ ออกลูก นะฮะได้สามารถไปเลี้ยงลูกได้นะครับผม ก็เด็ดออกเลยจังซี่นะครับผม ฮะ จะได้เป็นต้นมะเขือเทศที่ มีดอกมีผลดกนะครับลูกใหญ่นำครับผมฮะลองเบิ่งเด้อครับเด้อลองเฮ็ดเบิ่งครับผมฮะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตขนาดลูกขนาดไซส์ของมันนะครับผมแล้วก็ความสวยของมันนะฮะอันนี้บ่ได้ ใส่สารเคมีหดนะครับผมเพราะว่าพืชชนิดนี้ค่อนข้างที่จะบอกว่า บ่มีอ่าแมลงนะครับหรือว่าบ่มีศัตรูพืชนะครับผมซึ่งยังบ่เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ค่อยๆดูแลเอานะฮะการตัดใบถิ่มก็จะเป็นการลด ลดในเรื่องของอ่าศัตรูพืชนะครับพวกเพลี้ยพวกหยังทั้งสิ้นนี่แหละครับผมฮะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามนะครับผมขอบคุณนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับผมฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อรับชมนะครับแล้วก็ร่วมให้กำลังใจ ด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อลงท่งแซลแนลครับ